แปลง ทศนิยมซ้ำ ไม่รู้จบ เป็นเศษส่วน จงแปลงทศนิยมซ้ำไม่รู้จบเป็นเศษส่วน ข้อหนึ่ง ศูนย์จุดห้าสี่ห้าสี่ห้าสี่ เห็นไหมมันซ้ำไปเรื่อยๆ เขาเรียกว่าซ้ำไม่รู้จบ แต่ต้องแปลงเป็นรูปอะไรนะ เศษส่วน จริงๆมันมีตัวย่อ มันซ้ำใครกับใครนะ ห้าสี่ ถ้า ถ้าซ้ำที่ห้ากับสี่อ่ะ เราจะใส่จุดทึบๆไว้ด้านบน จำได้ไหม มันก็จะเป็น ศูนย์จุดห้าสี่ แล้วก็ซ้ำ เนี่ยใส่ทึบๆไว้ด้านบน ทีนี้วิธีแปลง วิธีแปลงเราจะเขียนเลขหลังจุด มันเป็นเลขห้ากับเลขอะไร เลขสี่ เราเขียนตามพี่ก่อน เป็นเลขห้ากับเลขสี่ เขียนเลขหลังจุด แล้วหลังจากนั้นให้มองย้อนกลับ มองอย่างนี้นะ มองย้อนกลับ เลขสี่มันทึบๆ แสดงว่าเลขสี่มันมีการซ้ำ ถ้าซ้ำเราจะใส่เลขเก้า ทันไหม ถ้าซ้ำใส่เลขอะไรนะ เลขเก้า เอามาใส่ข้างหน้า แล้วก็เลขห้านี่ยังไงด้วย ซ้ำก็ใส่เลขเก้า ตอบแล้ว เท่านี้ ก็คือมองย้อนกลับ ถ้าเจอตัวที่ซ้ำก็ใส่เก้า ตัวที่ซ้ำก็ใส่เลขเก้าไป ทันไหม ต่อนะ ข้อสอง เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองสามสี่ห้า สามสี่ห้า แล้วก็ สามสี่ห้า ไปเรื่อยๆ ก็เป็นทศนิยมซ้ำ เดี๋ยวก็ต้องแปลงเป็นเศษส่วน แต่ทีนี้มันใครไม่ซ้ำนะ หนึ่งกับสอง ซ้ำแค่ สาม สี่ ห้า เราก็เขียนในรูปย่อก่อน ก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งกับสอง ไม่ต้องมีจุดทึบๆ เพราะว่าไม่ได้ซ้ำ ซ้ำตั้งแต่ สาม สี่ ห้า แต่ว่าเวลาซ้ำ สาม สี่ ห้า รวดอ่ะ เขาจะเขียนจุดทึบๆ แค่หัวท้าย เป็นอันรู้กันว่าซ้ำสามตัวรวด อันนี้แปลงให้ดู อันดับแรกเหมือนเดิมเขียนอะไรก่อน เลขหลังจุด พี่เขียนก่อนนะ ก้อนพวกนี้คือเลขหลังจุดเป็นใครบ้างนะ หนึ่งถึงห้า ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นนี้ก่อน แล้วก็มองย้อนกลับ อ๋อ ยังไม่จบ แป๊บหนึ่งนะ ทีนี้มัน มันมีตัวที่ไม่ซ้ำ โดยใครไม่ซ้ำนะ
อืม
หนึ่งกับสอง ลบตัวที่ไม่ซ้ำ มาจากลบตัวที่ไม่ซ้ำ ลบตัวที่ไม่ซ้ำทีนี้ไอ้ข้อแรกที่ไม่ต้องลบเพราะว่ามันทำไมหมดนะ มันซ้ำหมดก็เลยไม่ต้องลบ แต่ถ้ามีตัวที่ไม่ซ้ำก็ต้องลบตัวที่ไม่ซ้ำทีนี้ในส่วนหาร เราก็มองย้อนกลับ ตัวแรกเลขห้าซ้ำไหม ซ้ำเราเขียนเก้าเลย สี่ก็ซ้ำด้วย ก็เขียนเก้า สามนี่ยังไงนะ ซ้ำด้วยก็เขียนเก้าแต่สองกับหนึ่ง สองตัวไม่ซ้ำถ้าไม่ซ้ำเขียนเลขศูนย์ เรียบร้อย ซ้ำเขียนเก้าไม่ซ้ำเขียนเลขศูนย์ รูทสองเขียนในรูปจำนวน ทศนิยมไม่รู้จบได้เป็นรูทสองเท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่สองหนึ่งสามห้าหก ไปเรื่อยๆ แล้วก็บอกว่าหากใช้สัญลักษณ์สำหรับเขียนอ๋อเหมือนเหมือนเขาต้องการเขียน ทศนิยมซ้ำแบบไม่รู้จบ อ่าเหมือนเขาต้องการเอาไอ้ก้อนเนี้ย มาเขียนเป็นทศนิยมซ้ำไม่รู้จบ แล้วเขาบอกว่าเขียนได้เป็น แบบนี้แบบนี้เนี่ยเนี่ย เขียนได้เป็นก้อนนี้ แล้วเขาถามว่าพอเขียนเป็นในรูปแบบตัวย่อไอ้ก้อนเนี้ยที่เป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ซ้ำเนี่ย แล้วเขาถามว่ารูปแบบตัวย่อเนี่ยจะเขียน ทศนิยมไม่รู้จบแบบนี้คือจะเขียนในรูปเศษส่วนได้ในข้อใด คือไอ้ก้อนเนี้ยคือทศนิยมที่มันซ้ำใช่ไหมเขาก็เลยถามว่าทศนิยมซ้ำข้อเนี้ยถ้าเขียนในรูปแบบเศษส่วนเท่ากับข้อใด อันนี้คือสรุปโจทย์สั้นๆแล้วนะไม่รู้ว่าเขาให้ ยาวมาทำไมก็คือเหมือนเขาแค่ต้องการก้อนนี้ เขียนในรูปเศษส่วน นี่คือแบบย่อๆแหละ ใช่ไหมแปลงทศนิยมซ้ำไม่รู้จบในรูปเศษส่วน ได้เท่ากับข้ออะไร ปกติเมื่อกี้ตัวอย่างอะข้างหน้าจะเป็นเลขนะเลขศูนย์ถ้าเป็นเลขหนึ่งแบบนี้แยกเลยบวกหนึ่งบวกศูนย์จุดสี่หนึ่งซ้ำ แล้วก็คิดด้านหลังค่อยมารวมไม่ไม่เกี่ยวว่าเป็นเลขหนึ่งนะเลขสองเลขสามก็แยกแบบนี้เลย งั้นเลขหนึ่งลอกมาเหมือนเดิม ก้อนนี้แปลงยังไงนะ เออเขียนเลขหลังจุดหลังจุดคือ สี่กับหนึ่งแล้วอ่านย้อน อ่านย้อนกลับ หนึ่งนี่ซ้ำถ้าซ้ำใส่เลขอะไรนะ เลขเก้า สี่ก็ซ้ำใส่เลขเก้า แล้วค่อยมารวมกันได้คำตอบเลย หนึ่งตัวแรกก็ต้องคูณเก้าเก้าส่วนเก้าเก้าเพื่อให้ส่วนเท่ากันก็จะเป็นเก้าเก้าส่วนเก้าเก้าบวกกับสี่หนึ่งส่วนเก้าเก้า ตัวส่วนตอบเก้าเก้าแน่ๆร้อยเท่าไหร่วะสี่สิบป่ะร้อยสี่สิบ